เฮียรับซื้อ
ครับ
ตอนนี้คนเขาเห็นหน้าเฮียเนี่ยเขารู้เลยใช่ไหม
ใช่รู้
เฮียก็เดินทางไปทั่วประเทศเลย
<laughs> แต่ที่ไทยนะเขาเรียกผมชื่อลีคุณลี
คุณลี
ใช่ครับซื้อทั่วครับทุกจังหวัดเลย
ตอนนี้เฮียรับซื้ออ้นทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
ขอให้มี
ใช่ขอให้มี
ขอให้โทรมาบอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ประมาณ ลูกอ้น5 ขีด ถึง7 ขีด
ห้าลูกมาใน5
นั่น
ขีดถึง7 ขีด
ใช่เราจะรับ
ทีนี้ไอตัวใหญ่อะครับ
เป็นตัวใหญ่ทุกไซส์เลยเราก็ต้องดูน้ำหนักดูอ้น
ทุกไซส์เลย
เราบอกราคาเขาเลยได้เลยสมมติว่ากู้ละ5,000 6,000 7,000หมื่นกว่าก็มี
ครับ
ถึงอ้นเปิก3-4 หมื่นอย่างนี้
ก็ไปซื้อ
ใช่ใครต้องการขายเราก็ดู
ขอให้บอก
ขอให้บอกกับคุณอันนี้ผมพูดความจริงเลย
ครับ
ปีนี้อ่ะผมส่งไปเวียดนามประมาณ2,000กู้แล้ว
2,000เฮียครับสวัสดีครับผม
กู้ สวัสดีครับ
ตอนนี้เฮียเลี้ยงอะไรอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้ผมเลี้ยงเห็นกับอ้น
อีเหียงกับอ้น
ครับ
เป็นไงมาไงครับถึงได้มาเลี้ยงอ้นนะเฮีย
อ๋อ เมื่อตอนที่แรกๆอ่ะก็ดูในกลุ่มใน Facebook เห็นเขาเลี้ยงอยู่เรา
ครับ
ความคิดเราจะเลี้ยงต่อไปที่ไทยอ่ะ
อืม
ความจริงอ่ะเขาเลี้ยงสวยงาม
ครับ
แต่ที่เวียดนามเขากิน
อ๋อเฮียเลี้ยงเอาไปส่งเวียดนาม
ใช่
โอ้โห
อ๋อที่เวียดนามเขากินเขาร้านอาหารได้ผมก็คิดอ๋ออย่างนี้เราก็เป็นคนเวียดนาม
ครับเฮียเป็นคนเวียดนามอะครับ
ใช่ครับ
ผมพูดไทยเก่งนะเนี่ย
แต่มาอยู่20 ปีแล้ว
20 ปีแล้ว
ครับ
โอ้โหถึงว่าได้พูดไทยเก่ง
แฟนเป็นคนไทย
แต่เป็นคนไทย
อ๋อ เราคิดมีทางออกแล้ว
อืม
แต่ถ้าจะพูดความจริงนะไทยนี่ตันแล้ว ตันตั้งนานแล้ว
ไทยเนี่ยตันแล้ว
ใช่
แต่ตลาดเวียดนามมันกำลังเปิด
ใช่
โอ้เฮียก็เลยเลี้ยง
5ปีที่แล้วอ่ะ
เฮีย รับซื้อด้วยไหม
รับซื้อทั่วครับทุกจังหวัดเลย
ตอนนี้เฮียรับซื้ออ้นทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
ขอให้มี
ใช่ขอให้มี
ขอให้โทรมาบอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้โห อ้นอยู่ในฟาร์มของเฮียเนี่ยนะปัจจุบันตอนนี้แสดงว่าเฮียรับซื้อมาแล้วก็มาพัก
ครับ
เลี้ยงเพื่อที่จะรอส่งไปทีเดียวเป็นล็อตใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับ ใช่ใช่เที่ยวหนึ่งอ่ะประมาณถ้าจะอ้วนใหญ่ประมาณ100 กว่าตัว
100 กว่าตัว
ใช่ถ้าจะลุกอ้วนอ่ะเที่ยวหนึ่งมา เยอะสุดเลย120กู้
เฮียเอาไปเนี่ยทั้งตัวใหญ่แล้วก็ลูกอะครับ
ใช่ มัน แล้วแต่ทางนู้นเขาสั่ง
อือหือ
เขาสั่งรุ่นวัยรุ่น2 โลกว่า3 โลกว่าอย่างนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์3 โลครึ่ง4 โลครึ่ง5 โลเราก็มีหมด เรามีทุกไซส์
ครับ
ในบ้านอ่ะมันมีตลอดเลยประมาณ1,000 ตัว
1,000 ตัว
ผมจะส่งไปเที่ยวหนึ่งอ่ะผมก็รับเข้าอีกแล้ว มันจะวนอย่างนี้
เฮียก็ไปกว้านซื้อ
ใช่
มาเสร็จปุ๊บพอได้จำนวนเฮียก็เอาไปส่ง
ส่ง
ที่เวียดนามเลย
ใช่บอกว่างก็แล้วเอาเข้าอีก
โอ้ แสดงว่าคนที่เลี้ยงอ้นเขาก็รู้จักเฮีย
ใช่แต่ทีนี้ปีนี้อ่ะคน อ้นอ่ะหน้าแล้งอ่ะมันก็ตายไปเยอะ
ครับ
ลูกอ้นปีนี้น้อย ตลาดเวียดนามมันก็เปิดว่าง
เปิดกว้าง
อ๋อใช่ มันไม่พอขาย
เฮียมีกติกาไหม
<laughs> เขาสั่งเยอะ
ในการรับซื้อของเฮียเนี่ยที่ว่าสมมุติว่าท่านผู้ชม FC ใช่ไหมเขาเลี้ยงอ้น อยากจะเอาอ้นมาขายให้เฮียเนี่ย
ครับ
มีกติกาว่ายังไงบ้าง
อ๋ออ้นต้องแข็งแรงสมบูรณ์ ประมาณ ลูกอ้น5 ขีด ถึง7 ขีด
ห้าลูกมาใน5
นั่น
ขีดถึง7 ขีด
ใช่เราจะรับ
ทีนี้ไอตัวใหญ่อะครับ
เป็นตัวใหญ่ทุกไซส์เลยเราก็ต้องดูน้ำหนักดูอ้น
ทุกไซส์เลย
เราบอกราคาเขาเลยง่ายเลยสมมติว่ากู้ละ5,000 6,000 7,000หมื่นกว่าก็มี
ครับ
ถึงอ้นเพิก3-4 หมื่นอย่างนี้
ก็ไปซื้อ
ใช่ใครต้องการขายเราก็ดูคุยขอให้บอกคุยเรื่องราคาจบเขา
ขอให้บอก ครับทีนี้ได้ข่าวว่าเฮียมีฟาร์มอยู่ประเทศลาวด้วย
ใคร ใช่
แล้ว ในไทยเขาเลี้ยงกันเยอะไหมครับคนเนี่ย
ที่ไทยก็เยอะนะเป็นหมื่นคนนะ แต่ปีนี้เขาก็ลึกเลี้ยงเยอะ
เลิกเลี้ยงเยอะ
ใช่
มันตันเงี้ยครับ
ประมาณว่า คนเลี้ยงน้อยๆอ่ะ มันไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ไม่มีบางคนเนี่ยไม่มีเวลาเลี้ยง
ครับ
อ๋อ เขาไม่มีเวลาเลี้ยงเขาก็ขาย
อ้นเนี่ยเฮียตั้งแต่เป็นลูกเล็กๆถึงที่จะพร้อมขายจะส่งได้เนี่ยใช้เวลาประมาณกี่วันกี่เดือน
60 วัน
60 วัน
ตั้งแต่มันเกิด
ตั้งแต่มันเกิด60 วันก็จำหน่ายได้แล้ว
ใช่ครับ
เฮียก็รับซื้อแล้ว
ใช่
ใหญ่กว่านั้นก็ได้
ได้ใหญ่กว่าก็ดี
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเฮียท่านผู้ชม FC นะครับอยากได้อ้นบ้างแหละอยากเอาอ้นมาขายให้เฮียเนี่ยติดต่อเฮียได้ทางเบอร์ไหนครับ
เบอร์ 0970732108
ครับเฮียมีเพจ Facebook ไหมครับ
ได้ มีเฟซบุ๊กอ้นใหญ่เมืองเพชร
อ้นใหญ่เมืองเพชรพิมพ์แล้วจะเจอเลย
ครับ ใช่ครับ
หรือเขาอยากจะเดินทางมาดูฟาร์มเฮียเนี่ยจะมาได้ที่
ที่ ด้านหลังหน้ามหาลัยราชภัฏ
อยู่อ๋อเฮียอยู่ติดกับมหาลัยราชภัฏ
ใช่ครับ
เลยมาอีกหน่อยนึงก็จะเจอแล้วหรือมาไม่ถูกยังไงเดี๋ยวเฮียให้คนไปรับ
ใช่ ใช่ครับ
ที่ปั๊มน้ำมันอ่ะตรงหน้าราชภัฏใช่ไหม
ใช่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 ตรงหน้าราชภัฏ
อ๋อ ครับผม
เราอยู่ข้างหน้าด้านหลังอ่ะ
เฮียข้อดีในการเลี้ยงอ้นที่เฮียคิดว่ามันดีจริงๆบอกท่านผู้ชมให้ฟังหน่อย
มันดีก็คืออย่างนี้ เราเลี้ยงต้องเยอะหน่อย
ครับ
ถ้าจะเลี้ยง5 ตัว 10 ตัวมันไม่คุ้มค่าเวลาเรา
5 ตัว 10 ตัวไม่คุ้ม
ใช่อันนี้พูดความจริง
ครับ
อย่างน้อยก็ต้อง50แม่ขึ้นมา
ครับ
เดือนหนึ่งเราก็ได้ 2-3 หมื่นได้อยู่
คือเราจะไปหาแม่ตรงไหนก็ช่างเถอะแต่ขอให้มันมีสัก50 แม่
ใช่ 50 แม่ ใช่ คิดต่อเดือนมันได้หลายหมื่นอ่ะ
เฮียคิด
กู้ละ 3,500
คู่ละ 3,500
ใช่
ตัวเล็กนะ
ใช่ใช่ตัวเล็ก
เฮียรับซื้อเลย 3,500
ใช่ครับ
เป็นราคาการันตีเลยแหละ
ใช่ราคานี้เลยสูง
แล้วทีนี้ว่าตลาดที่เฮียมองกับเวียดนามเนี่ยมันจะไปได้ไกลไหม
อืม อันนี้ผมพูดความจริงเลย
ครับ
ปีนี้อ่ะผมส่งไปเวียดนามประมาณ2,000กู้แล้ว
2,000 คู่
ใช่
โอ้โห ครับผม
ทีนี้เวียดนามมันก็เยอะแล้วนะประมาณอีกปีหน้าอีกปีหนึ่งอ่ะเราก็ต้องเริ่มทำอ้นเนื้อแล้ว
อีกประมาณ1 ปีเราค่อยกลับมาทำอ้นเนื้อแต่ตอนนี้เฮียก็คือรับซื้อของไทยเนี่ยไปส่งเวียดนามก่อน
ใช่ อ้นเนื้อใช่ ใช่ ใช่
ถ้าเขาตันก็เราก็มาตีตลาดใหม่
ใช่ใช่ทำอุ้นเนื้อก็ส่งไป
ก็ส่งไปนู่นแหละ
ก็ ใช่ที่เวียดนามอ่ะเขาตอนนี้เขารับอุ้นป่าอุ้นลาวอ่ะ
ครับ
อ๋อเป็นอุ้นเนื้อเยอะ แต่ทีนี้อุ้นลาวเขาขุดไม่ได้แล้วน้อย
มันหมดไปจากป่าแล้วงั้นเถอะ
ใช่ใช่อืม เราต้องกินอุ้นเลี้ยงแล้ว
อ๋อ ผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียนะครับที่มาเปิดฟาร์มให้ทางช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรมารับชมกันและนี่ผมพามาให้ดูเลยตลาดแหล่งรับซื้อเฮียรับซื้อ
ครับ
ตอนนี้คนเขาเห็นหน้าเฮียเนี่ยเขารู้เลยใช่ไหม
ใช่รู้รู้ <laughs> แต่ที่ไทยนะเขาเรียกผมชื่อลีคุณลี
เฮียก็เดินทางไปทั่วประเทศเลย คุณลี
ใช่ครับ
เฮียเป็นคนเวียดนามอะครับ
ใช่ครับ
พูดไทยเก่งนะเนี่ย
แต่มาอยู่20 ปีแล้ว
20 ปีแล้ว
ครับ
โอ้โหถึงว่าได้พูดไทยเก่ง
แฟนเป็นคนไทย
แต่เป็นคนไทย เอ้าเฮียวันนี้ต้องขอบคุณเฮียมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ